เดี๋ยวก็ไม่เลี้ยงเลย ทำไมมันเหี่ยววะ
ร้อน
เร็ว ทำไมรถตอนเช้า ทั้งเช้ากับเย็น เหี่ยวเลยอ่ะ
สวัสดีจ้า หันทางนี้สิไปหันไปทางนู้นแล้วมามองหน้าเอิร์ธสิเออ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง ขับรถไปกินข้าว กินเลยถูกแล้ว ไม่ต้องกินข้าวแล้ว สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ เรากำลังไปกินข้าวครับเราจะไปกินพิซซ่าไปกินซูกิชิก็ไม่รู้แต่ว่าอร่อยมาก ใครที่กำลังหิวก็อย่าลืมหาของกินนะครับ
ไม่ต้องทำนะเป็นเอิร์ธทำแทน
<laughs> อืม
ว่าแล้วตอนนี้คุณลงโปรเจกต์กับใคร
อืม แล้วสรุปตอนนี้ก็คือยังไม่ได้โปรเจกต์
ตอนนี้ยังไม่ได้โปรเจกต์เพราะว่าโปรเจกต์น่าจะคิดเอง
เพราะว่าเพื่อน คนหนึ่ง อ๋อคิดเอง
เคว้งคว้างเลยมัวแต่รอเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกจริงๆจริงๆถ้าถ้าคิดไม่ออกก็น่ะเข้าไปห้องสมุดไปหาไอ้ที่มันแบบเป็นพวก thesis project ของ
อ๋อนั้นดูแล้วโคตรเก่าอ่ะไม่รู้ของปีใหม่ๆอยู่ไหนอ่ะ
อ่า ไม่ work ใช่ไหม
นัดเจอแต่ของรุ่นแบบนั้นอ่ะรุ่นหกหกนัดเข้าไปนัดเจอสามสี่สามเก้าอ่ะ
อืม
หาหาไม่เจอ
อืม
ก็เลย
<laughs> ไม่เป็นไร
คือโปรเจกต์รุ่นรุ่นมันก็ทำเหมือนเดิมไง
เออ
ติดโซล่า ติดโซล่าอะไรแบบเนี้ย แม่งไม่พ้นโซล่าก็แบบวิชามึงก็วนอยู่กับโซล่าเหมือนกันอะ
อืม ไม่เป็นไรมันเป็นแค่ part หนึ่งของของชีวิตการเรียน จบนี่ก็จบแล้วเดี๋ยวก็ไปเข้า part ทำงานมันก็คนละเรื่องละ อืม เราแม่งไม่ได้ไปเป็นแบบนักวิจัยอะไรเงี้ย เออมันก็ไม่ต้องไปซีเรียสมาก
ไม่ได้อยากทำ และไม่ได้อยากให้มันยากง่ายเกินไปด้วยแหละเพราะว่า เพื่อน เพื่อนอีกสามคนมันก็มันก็ต้องใช้ไง
อืม อ๋อโอเคเข้าใจ
เพราะไม่งั้น ไม่งั้นก็ทำลงแต่แบตเตอรี่ไปได้กูชิวๆอยู่แล้วกู
เออ
เทคทุนอยู่แล้วอาจารย์รออยู่อาจารย์คณบดีแกพูดว่า อาจารย์ในภาคทุกคนเลยนะ
อืม
ส่วนใหญ่เลยเป็นเหมือนกันหมดคือติดกับคำว่าติดอยู่กับกรอบเดิมๆ
อืม
ติดคำว่าไฟฟ้า
อืม
แต่ก็พูดว่าถ้ามันดีถ้ามันดีให้มันพัฒนาสังคมก็ให้มันทำไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อโอเคอะไรที่แม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดว่ามันดีก็ทำไปเถอะ
อืมแกว่าอย่างนั้น
โอเค อืม ทำเครื่องนั่นเครื่องนี่จริงๆมันก็ ไม่ได้เกี่ยวกับไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ช่วยช่วยสังคมด้วยแล้วก็เกี่ยวกับเครื่องกลอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นว่ามันก็
อืม
เขาน่าจะหมายถึงอย่างนี้มั้ง
จริงๆทำ ทำกังหันก็ดีทำกังทำกังหันชาร์จแบตเตอรี่แต่ว่าทำอยู่ข้าง ข้างๆตรงสะพานทางลง
อืม
ใช้ความเร็วลม โหจัด
คันนี้ซิ่ง พอสเนี่ย จากนั้นขับตามมันได้ เราจะไม่เสียเวลา
เพื่อนมันก็พูดว่าอยากทำอยากทำแล้วมันอยากทำสกูตเตอร์
วางมือหน้าเซ็นเซอร์เพื่อรับบัตรค่ะ กรุณารับบัตรค่ะ
อยากทำสกูตเตอร์ไฟฟ้า
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่มันก็พูดพูดพูดไปอ่ะ มันก็เลยมองว่าหรือคุณจะทำให้มันเล็กกว่าแล้วถ้าผมทำแบตเตอรี่ไม่ดีกว่าได้ไหม
อืม
ก็ได้แต่คุณก็ต้องมีความรู้เรื่องเคมี
อืม
เพราะแบตเตอรี่เดี๋ยวนี้ดีๆก็เป็นเคมีกันหมด
อืม
แบตเตอรี่
จอดลานตรงนี้ไหมหรือว่าไปจอดข้างล่างนะ
ไม่เป็น ไม่คุณไปจองดูหรอลูก เดี๋ยวเดินออกเรื่องกล้องดิ
ไปจองไง
อ่าไปจองโอเคไป
เขาก็ว่ากะอะไรนี่
ฮะ
เขามีเขามีมะนาวช็อตด้วยนี่หว่า
เออใช่
เออ
นี่กินเป็น
ไป
หาอะไรหาลูก
โอ้ยไม่มีหรอก นี่ไงแล้วกินเนี่ยของท้องเนี่ย กินน้ำเป็ดไหมเธอ
ไม่เอา อะไร
ตายไม่หยุดเลยนู่นนู่นทางโน้นนู่น
ไว้ยังเดี๋ยวถ่ายไม่ติดนะ ไอตัวนี้ที่เราล็อกตัวเดียวอ่ะดวงเดียวอ่ะ
กระดาษที่เราเยอะนี่หมาไม้ตัวเหลืองหรือตัวขาว เออ ม่วงใช่ปะมะม่วงอะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นสูตรเดิมแต่แบบว่าเหมือนกลิ่นมันกลายเป็นกลิ่นมะม่วง
มันคิ้วเหรอ
เออสีชมพู
หมดอายุเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่กลิ่นใหม่แต่มันเป็น
แล้วหมามาบอกว่าอย่าทิ้งขวดเก่าหมามาจะซื้อแกลลอนมาใส่
อันนี้ไงขวดใหม่นี่ไง
ใช่
ก็อันนี้ได้เพิ่งซื้อขวดใหม่มาแล้วไง
ไม่รู้ฉันเป็นคนทิ้ง
<laughs> ว่ากันหนู
หมามาเก็บไปล้างแล้วหมามาจะซื้อแกลลอนแล้วมาเติมมันมันใส่ได้เยอะดีแปดร้อยแปดสิบเนี่ย
แต่อันใหม่คือกลิ่นเหมือนมะม่วงพี่อันบอก ซึ่งเฮียไม่รู้
มันบูดหรือเปล่า
กูไม่รู้เรื่อง
มันบูด
ถ้าเป็นโซฟจะเป็นโซฟ
มา
ตกใจเลย ตอนตอนสระผมอะสระเสร็จปั๊บมองแขนตัวเองอะ เจอผมตัวเอง ผมใครวะทำไมมันยาวชิบหายเลยวะ แม่งพันด้วย
ผมกูดีกว่า
สักพักหนึ่ง
เออ
เออก็จะต้องทำใจ
เออก็จะต้องทำใจบางทีลูกค้าก็จะ แล้วก็จะครับครับครับ เอ้ยกล้องมัน ถ่ายออกมาแล้วขาวอยู่นะ
กูปรับสี
วืบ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 เนี่ยแบบบางทีเวลาคนจีนไงคนจีนไงคนจีนเวลา
ป้าบ ป้าบป้าบ
คนจีนเวลาเขาถ่ายเขาจะต้องแบบว่าซูมเข้าซูมออกไงนี่ไง อยู่เฉยอยู่เฉยวืบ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 
เดี๋ยวก็ไปตัดเวียนหัว อ๋อกินวันนี้
จะเรียกแล้วจะเรียกแล้วใกล้แล้ว
ไม่
เอาเราสองค่ะ โอ้ยไม่ทายนะ
มุมสวยไหมมุมสวยไหม
นี่สีไม่สวยถ่ายนู่นก่อนนู่น
ไปเลย
Eat good feel good นี่นี่
ไม่เห็น ไม่เห็น
<laughs>
หลายจุดเลย
อ๋อเดี๋ยวไปขัดแต่เคลือบสีก็จบแล้ว